ครับวันนี้เราอยู่กับ Toyota Soluna นะฮะตัวนี้ตัว S เลยนะครับตัวสปอร์ต นี่ครับทำกุญแจรุ่นใหม่เลยฮะเป็นกุญแจแบบพับได้นะครับ สไตล์ยุโรปเลยฮะสไตล์โฟล์คนะครับตัวนี้สวยๆแบบนี้เลยแข็งแรงทนทานหล่นไม่เป็นไรนะครับ สไตล์ KD ทดสอบการใช้งานนะครับหลังจากที่เราลงทะเบียนรีโมทเรียบร้อยแล้วนะครับลงสูตรเรียบร้อยกดล็อกครับ เรียบร้อยครับ กดคลายล็อกครับ ครับปกติของเดิมจะเป็นห้อยแยกนะครับของติดรถมาจะเป็นห้อยแยกอันนี้ทำเป็นรวมดอกเลยนะครับ ดูสังเกต security ตรงนี้นะฮะ โอเคครับ สตาร์ทติดนะครับ จบเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่ใช้ Toyota Vios นะครับรุ่นนี้อยู่นะฮะสนใจนะครับที่จะทำเป็นกุญแจรีโมทแบบพับแบบนี้ สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับในช่องทาง YouTube หรือ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ รอไม่ไหวโทรได้ที่เบอร์ 0819537181 นะครับ ถ้าน้าแด่มว่างหลังจากเลิกงานจะรีบเข้าไปตอบทุกคำถามให้เลยนะครับคลิปนี้นะลาไปก่อนเป็นกำลังใจในการทำคลิปกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับสวัสดี